ถนนคนเดิน อำเภอเขมราฐ อุบลราชธานีครับ ทุกวันเสาร์ ประมาณสามโมง เป็นต้นไปถึงสามทุ่ม โดยประมาณพี่น้อง ตอนนี้ คนกำลังเข้ามา ช่วงนี้ก็เวลาห้าโมงกว่าๆหรือว่าประมาณหกโมง โดยประมาณเนาะครับเนาะ คนก็ยังบ่หลายปานใดกำลังเข้ามา ทยอยเข้ามานะครับผม ทยอยเข้ามา ที่ถนนคนเดินอำเภอเขมราฐทุกวันเสาร์ นะครับ มะม่วง หน้ามะม่วงพี่น้องม่วงงามงาม บักแง้ว บักแง้วบักม่วง สวยๆ กองละ กองละยี่สิบบาท สวยๆกองละยี่สิบบาทมะม่วงมัน มะม่วงมันกองละยี่สิบบาทมะม่วงสุก อกล่องก็มีครับ อันนี้เป็นมะแง้ว มะแง้ว เปรี้ยวๆส้มๆเราจอบฟังไง
บ่บอกเลยคือนอนเสยเดือนหนึ่งอะนะเขาถือรางวัลเด้ เขาสิไล่เขาหนีว่าเฮา ว่าเฮาขาด ว่าหากินวันนี้เลย
ครับผม ไส้กรอกไส้กรอก ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อหม่ำ ติดราคาเรียบร้อย อันนี้หม่ำ หม่ำยี่สิบบาท ตลาดลานดอกจานเอ้ยตลาด <laughs> ว่าผิด ตลาดคนเดิน ถนนคนเดิน ถนนคนเดินนะครับ มีลานเดียวทางเขาอยู่ใกล้ๆไปรษณีย์นี่แหละครับ ทางเขาไปรษณีย์ มาทุกเสาร์ได้เลยนะครับ เป็นตะเบาแต่แพ้ไง ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับเด้อเกียรติเล็กเกียรติน้อยครับช่องใหม่ๆช่องน้อยๆขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเด้อ ขอบคุณนะครับกดแชร์นะครับกดไลค์นะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับเพื่อนๆขอบคุณครับ